สวัสดีครับ คลิปเส้นทางลัดถนนพหลโยธินซอย 24 ลัดไปลาดพร้าวซอย 15 นะครับ เพื่อ หลีกเลี่ยงรถติด 5 แยกลาดพร้าวนะครับ ใช้ได้ทั้งสองนะครับ จะลัดมาจากลาดพร้าว 15 ทะลุ พหลโยธินซอย 24 หรือว่าพหลซอย 24 ไปลัดไปลาดพร้าวซอย 15 ก็ได้นะครับ ในกรณีรถติด ถ้าหากว่ารถไม่ติดก็ไปเส้นทางธรรมดานะครับ ก็ เวลาก็จะไม่ได้หนีกันเผลอๆ ไปเส้นทางธรรมดาได้รวดเร็วกว่านะครับ พอดีแอดมินมาเลาะดูแถวๆนี้ว่าเห็นมันเป็นเส้นทางลัดเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา นานหรือเปล่านะครับ หรือว่าเวลาจะ ใกล้เคียงกันกับถนน เส้นใหญ่นะครับ ก็คือถนนเมนหลัก ก็หลังจากสตาร์ทมาจากนี้เลยนะครับเลี้ยวมาจากแยกรัชโยธินตรงตึกช้างนะครับ ตรงนั้น จะ ดูกันง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะเป็น เข้าสู่ถนนพหลโยธินช่วงตึกช้างตรงนี้ผ่านมา ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ดูป้ายนะครับ มันมีป้ายบอกนะโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยหรืออะไรนี่แหละนะฮะรอดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เป็นวิทยาลัยอาชีวะนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวก็จะมีป้ายนะเห็นแวบๆนะครับ ป้ายสีเขียวๆ แล้วมีลูกศรสีเหลืองเนี่ยจะบ่งบอกนะ อันนี้ก็ จะเลยติดกันกับสถานีไอเติมน้ำมันของจีนนะครับ ตรงนี้ เป็นสาขาของจีน ก็เลี้ยวเข้ามานะครับ ตรงนี้โอเค อันนี้แหละนะครับเลี้ยวเข้าตรงซอยพหลโยธิน เข้ามาเรื่อยๆที่จริงมันจะมีตรงวงเวียนแยกแต่แอดมินจะลัดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงก่อนถึงเนี่ย อันนี้มันก็ไปได้เหมือนกัน ก็เวลาก็ไม่ได้เหนือกว่ากันมากนะครับแอดมินก็ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะ แยก ที่2นะครับ พหลโยธินซอยแยกที่2นะครับ เพื่อที่จะเลี้ยว ลัดมาเนี่ยฮะมีป้ายบอก ก็คือดูป้ายอย่างเดียวแหละนะครับ ว่าเป็นยังไงที่จริง คือถ้าตรงไปอีกหน่อยก็ จะเป็นวงเวียนนะฮะทางที่เขาจะเลี้ยวกันนิยมแต่แอดมินมาลัดก่อน ก็คือตรงนั้นหรือว่าตรงนี้ก็ไม่ได้หนีด้วยกันมากนะครับ สภาพถนนเหมือนกันคล้ายๆกัน ก็คือ รถไม่ติดก็จริง นะครับตามที่ดูตามภาพเนี่ยแต่ว่าถนนค่อนข้างที่จะคับแคบ ถ้าเผื่อว่า มีการ แซงกันเนี่ย ข้างหน้าจะมาแซงข้างหลังนี่จะต้องมีการชะลอหรือไม่ก็จอดให้เขาผ่าน อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ว่าจะปัญหาจะเจอถ้ารถเยอะๆเนี่ยไม่รู้ใครจะยอมใคร ให้ใครไปก่อนเนี่ยตรงนี้ก็จะมีปัญหานะครับเนี่ยฮะอย่างเงี้ยแซงกันได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีรถติด แต่ถ้าวันไหนที่มีรถติดเนี่ยตรงนั้นแหละจะลำบากก็คงจะ ไม่หนีกันกับถนนเมนหลักนะครับตรงนี้ก็เข้ามาในซอยนี้ก็อยู่ ระหว่างนะครับมันทะลุไปถนนรัชดาภิเษกได้ด้วยนะครับตรงศาลแขวงนะตรงศาล อาญาศาลอะไรตรงนั้นเนี่ยก็ไปได้นะครับซอยแถวนี้ เนี่ยก็คือถนนค่อนข้างที่จะคับแคบถึงรถจะน้อย ไปได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ คือมันคนละแนวนะครับ แนวเมนหลักก็คือรถติดบ้างถนนใหญ่ไง ก็จะมีรถค่อนข้างที่จะเยอะแต่พอมาตรงนี้รถน้อยแต่ถนนเล็ก เนี่ย ก็คือถ้าไม่ได้มีการแซง อะไรกันก็ไม่มีปัญหาเนี่ยฮะตรงนี้ก็ต้องชะลอ ถ้าจะถามว่าเร็วกว่าหรือไม่แอดมินเคยทดลองมาทั้งสอง เส้นทางแล้วนะครับบางทีเนี่ยแต่ส่วนใหญ่แอดมินจะไปเมนหลักนะครับพหลโยธินเลี้ยวเข้าละห้าแยกลาดพร้าวที่จะมาลาดพร้าวก็เลี้ยวซ้ายมาเลย แต่ถ้าจากลาดพร้าว จะไปทางเกษตรหรือว่า เส้น ออกทางรัชโยธิน ก็ เลี้ยวขวา ซึ่งตรงนี้ก็ใช้เวลารวดเร็วกว่านะครับแต่ถ้าหากว่ามาทางพหลโยธินนี่ แอดมินมองว่าไม่ได้ หนีกันเท่าไหร่ในเรื่องระยะเวลาเพียงแต่ว่า เรามาเส้นทางลัดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีเจอรถเท่าไหร่อะไรเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือมันมีข้อดีข้อเสียแหละ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะตัดสินใจจะ มาทางลัดหรือว่าทางตามปกติไม่ต้องลัดอะไรเงี้ย ถ้าทางลัดเนี่ยถนนแคบแล้วก็ วกไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละนะจะก็เป็น เนี่ยก็ ที่แน่ๆเนี่ยต้องดูป้ายก่อนแล้วก็ค่อยเลี้ยวอันนี้ถึงจะไม่หลง แต่ถ้าใครชำนาญแล้วก็จะไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ ก็คือก็อย่างที่เคยเกริ่นนั่นแหละก็คือถ้า จะมาเส้นทางลัดตรงนี้เนี่ย เวลา ในการเดินทางเนี่ย ทางลัดกับถนนเมนหลักไม่หนีกัน แต่ถ้าจะมาลัดมาจากลาดพร้าวนี่แนะนำเลยว่าจะได้เร็วกว่าเพราะว่าไม่ต้องไป อ้อมตรง ห้าแยกลาดพร้าว ก็มาตรงนี้เลยนะครับจาก15มา พหลโยธิน24ได้เลยนะครับตรงนี้จะ ใช้เวลาเร็วกว่านะครับอันนี้มา 2-3 รอบ คือมากี่รอบก็จะค่อนข้างจะใช้เวลา อย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสถิติ นะครับของแอดมินที่เคย ทำมาเรื่อยๆนะครับถ้าหากมาเส้นนี้ เนี่ย ก็คือก็แล้วแต่จะตัดสินใจนะครับ ก็คือว่าอันนี้เป็นทางเลือกว่ามาทางลัด หรือเปล่าเนี่ย ก็คือถนนโล่งแต่ว่า มีการสวนทางกัน เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยกันส่วนใหญ่ ก็ลอง พิจารณานะครับ ว่าจะตัดสินใจมาทางไหน โอเคครับ คลิป แนะนำนะครับเส้นทางลัดเป็นทางเลือกลัดระหว่างพหลโยธินซอย 24 ลัดมาลาดพร้าว 15 หรือลาดพร้าว 15 ลัดมาพหลโยธิน 24 ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ คลิป แนะนำเส้นทางลัด พหลโยธินซอย 24 ลัดมาลาดพร้าว 15 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ